สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะคะ เราทีมพันพันล้านลูกศิษย์หลวงปู่ศิลานะคะ ได้รับมอบหมายจากหลวงปู่ศิลา มาช่วย พี่น้องชาวเหนือจังหวัดแม่สายนะคะจังหวัดเชียงรายเนาะอำเภอแม่สาย นี่คือชาวบ้านที่ประสบ อุทกภัยนะคะพี่ๆ อันนี้เน็ตมันดีเลย์เหรอ
นี่สุดยอดต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยเข้าถึงชาวบ้านแล้วก็เป็น ต้องบอกว่าการตั้งต้นทั้งหมดครั้งนี้มาจากพี่มดพี่วามเลย
โอ้ยไม่หรอกเราเริ่มจากหลวงปู่เนาะแล้วก็นุ
<laughs> ครับเลือกจากหลวงปู่ครับ
รุ่นเสมาเนี่ย
ครับ แต่ที่พาทีมงานเข้ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องพี่มดกับพี่วามเลยครับประสานหน่วยงานประสานอะไรเข้ามาจนมาถึงหน้างานจริงๆเนี่ยทีแรกเราก็คิดว่าน้ำลดแล้วมันน่าจะดีแล้วใช่ไหมพี่แต่พอชาวบ้านเขาได้รับของที่เราช่วยเหลือไปเนี่ย
อืม ค่ะ
โอ้โหเขาบอกว่าขอบคุณมากเลยดีมากเลยครับ อย่างนี้คือถึง
คุณยายได้เสื้อนุ
ครับ
ก็เอาเสื้อผ้าใหม่เนาะ
ครับนี่ครับเสื้อเป็นเสื้อแบรนด์ผมเองครับผมรับผลิตเสื้ออยู่แล้วผมมีโรงงานทำเสื้ออยู่แล้วนะครับก็วันนี้ก็นำส่วนหนึ่งสัก
ส่วนหนึ่งของที่ ค่ะ
2-3 พันตัวก็นำเข้ามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านถึงมันจะไม่ได้
ค่ะ
แบบว่ามี อะไรที่มันเยอะนะครับแต่มันมีคุณค่านะครับพี่
ค่ะ
ก็ โอ้โหพอมาถึงนี้มันพูดอะไรไม่ออกจริงๆพี่พูดอะไรไม่ออกก็ฝากพี่ๆทุกท่าน
แล้วมดอยากจะบอกว่าน้องๆเนี่ยคือไม่เคยลุยอะไรกันอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
ติดตาม ครับ ใช่ จริง ผมจะเล่าให้ฟังปกตินะผมจะไม่ค่อยออกแดดอะไรอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเลยปวดหัวสองตัวดำอะไรเงี้ยเป็นไมเกรนเลย
<laughs> เป็นไมเกรนอ่ะแพ้แดดด้วยแหละ
ตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็ลุยเลยลุยยาวเลยครับเมื่อคืนไมเกรนขึ้นเลยนอนเสร็จแล้ววันนี้ก็มาลุยต่อนะครับก็
เขาแสบ ค่ะ
มีความภูมิใจนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ได้แล้วเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะเนี่ยมาดู
อันนี้คือถึงจริงๆนะพี่บอลนะ
ใช่
ถึงจริงๆ ดูดิดูชาวบ้านดู ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
แล้วน้ำพวกนี้ที่เราเหยียบอยู่นะมันครูเมื่อกี้ครูบอกว่ามันมีฉี่หนูด้วยก็ต้องระวังเนี่ยชาวบ้านเขาอยู่อย่างนี้นี่
ใช่ ผมเริ่มหลอนๆหน่อยๆว่ามีน้ำเข้าไปเปียกในส้วมหรือเปล่า <laughs> ทางออก
เสร็จแล้วนะ
นี่นะครับ
เนี่ยนะอันนี้คือครู โอจากโรงเรียน
นะครับ
ชุมชนบ้านไม้ลุงผลนะคะก็ยัง ความช่วยเหลือเป็นยังไงบ้างคะครู
ความช่วยเหลือบางจุดยังมาไม่ถึงครับอย่างที่เราเห็นที่บริเวณที่ เกาะทรายติดกับริมแม่น้ำครับบ้านหลังนี้โคลนยังเยอะอยู่ประมาณระดับเอวครับถ้าไปดูตรงนี้นะฮะ
อ๋ออันนี้ยังเอวอยู่กับคะครู
ยังเอวอยู่ครับเนี่ย
โอ้
นี่คือระดับเอวครับ
โอ้เนี่ย
บ่เป็นยัง
โอ้นี่พังไปหมดเลย
ใช่ครับทั้งหมดเลยครับ นี่ครับเข้าไปบ้านได้เลยครับ
นี่นะคะอันนี้คุณป้าเขาพาไปไหน
ข้างหน้าเป็นแม่น้ำสายครับ
เนี่ยคือคนก็ยัง อยาก
พี่น้องทหารที่มาช่วย
อันนี้แม่น้ำสายครับ
ค่ะ
เหลือในพื้นที่นะ
อ๋อนี่แม่น้ำไหลเชี่ยวมาก
ใช่ครับ
คณะศิษย์หลวงปู่ศิลาดูแล
อืม
หนึ่งสองสามอีกรูปนะครับ
ทุกคน
ค่ะเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะคะนี่เจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยหนักมากเลยนะคะมาอยู่นาน
ผมเข้าตั้งแต่วันที่10 เดือนที่แล้ว
โอ้โหอยู่เป็นเดือน
เดือนกว่า
โห
อยู่พร้อมกันเลยครับ
อันนี้คือแม่น้ำตัว
ใส่ข้าว
เออถ้า
รูป
คนอ่ะ
บดูละครอย่างนี้ได้เลยนะ
เอาให้ไปหมด
ครับ
ตัวได้ติดรูปมาไหม รูปหมดแล้วไม่ได้ติดรูปมาเลย
ไม่ได้เอามา
เออนั่นไงพี่เอ็มมาละ พี่เอ็มให้รูปพี่ทหารหน่อย อันนี้พี่เอ็มเพจหอระฆังนะคะ ได้ แต่ซองให้ไปละให้เงินซองอ๋อคุณยายยังไม่ได้ใช่ไหมซอไปอันนี้คือเรามามอบให้นะ
ได้ยัง
ยายได้ยัง
อ๋อ
เออ
จากหลวงปู่ศิลานะคะ
ค่ะจ้าเราถ่ายเก็บไว้ทุกคน ไหนเอารูปให้พี่ทหาร
พี่ทหารเอารูปไหมเจ้าคะ
รูป
รูปปู่ไหม
ค่ะเผยแพร่หลวงปู่ศิลามาช่วยเนาะพี่ๆเนาะค่ะ
ของพวกผมกำลังพล
อันนี้วัยเด็กอันนี้วัยรุ่น
เหนื่อยหน่อยเนาะพี่เนาะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะพี่นะ
ผมศรัทธาอยู่แล้วครับหลวงปู่ศิลา
ทิ้งหามุมมันก่อน
อ๋อนี่พี่ๆเขารู้จักอยู่ หลวงปู่ศิลา
ขาดอีกหก
ที่ข้าวที่ทหารไปเอาที่ไหนครับที่นี่
เขาทำแจกเป็นภาพรวมครับเขาส่งเป็นภาพรวมมา
ที่เป็นโรงครัวทหารพระราชทานใช่ไหม
โรงครัวของพวกผมจะมี
ของกาชาด
รถของผมพวกผมอยู่แล้ว
อ๋อ
รถ
ช่วยป้าเป็น
<coughs> เขาเรียกรถครัวสนาม
ยิ้ม
ค่ะ
อ๋อ
ประกอบที่กอที่โรงเรียนประสิทธิ์แม่สายประสิทธิ์นะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็มาส่งเป็นภาพรวมกอมาส่งเป็นภาพรวมชปต่างๆก็จะทำงานเป็นธุระของเขาแต่ละชปไปอย่างผมรับมอบไปคือชปที่2
ค่ะ
ชปที่2ก็ตามเนี้ยครับ เอาบ้าน ส่วนของพวกผมทำแล้วเสร็จประมาณ 37 หลังแล้ว
เดี๋ยวนี้ป้าเป็นหูจักเด้อ
มันน้องถ่ายขึ้นมาอ่ะยืนรวมกันมาน้องถ่าย
37 หลังแล้วก็หลังนี่หลัง
แม่เขาถ่ายเดียว
อ๋อเขาถ่ายเดี่ยวเหรออ๋อจะ
สุดท้าย
ผมนี่ทหาร
<laughs> นึกว่าจะถ่ายรวม
ครับผม
ดูเสื้อผ้าพี่ๆเขานี่คือลุยมากเลยนะ
โรงเรียนทำให้กับของ
โอ้
มนตรี
ใช่ของ
ที่ดูกินข้าวเสร็จอะ
เขาจะมีครัวสนาม
น่ะ
หมดแรงอะ
เมื่อกี้ให้ไป
นอนไป5 ชั่วโมงแล้ว
เท่าไหร่ เมื่อกี้ให้ไปเท่าไหร่
1,000
1,000ให้
ทีมละ1,000
ทีมมีสองทีมใช่ไหมโอเค
อันนี้สองทีม
สองทีมให้ไปทีมละพันแล้วใช่ไหมโอเคคือนอกจากที่เราจะมาช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยแล้วเราก็มาให้กำลังใจพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
นอกของเชียงใหม่นะครับ
น้องคนเจียงใหม่
ผมไปช่วยเชียงใหม่มารอบนึงแล้วก็ปิกมา
อยู่หางดง นี่อยู่เชียงดาวครับ
อ๋ออ๋อแต่ว่าน้องดีบัดท่วมเอ็นดูขนาด
นี่แหมตอนน้ำท่วม
เขาอู้กันอยู่บนนอกจะมาหาบ้านนอกก็จะท่วมกันตอนนี้
เลย นั่นนะแต่บ้านแฟนที่เจียงไฮ้นี่ท่วมหิมน้ำโก๊กค่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจนะคะ
ขอบคุณนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
กำลังเปิดได้2 วันแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ให้ผมบอกเคยเข้ามา
อืม
ผมจะเข้ามาทุกท่านเพราะว่า
ค่ะ
วัน
มันเข้ามาไม่ถึง
มาเข้ามาถึงเข้าไม่ได้
อุ้ยอุ้ยครูอุ้ยทุกคน ตรงนี้ระวังนะ
ตรงนี้
เจ็บก็ค่ะครู
มาเป็นยังครับได้อยู่ครับ
โชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับครับ
ตรงริมนี่ระวังนะเป็นท่อนะก็ระวังนะริมตัวระวังท่อตรงนั้นอะที่เขาปักไว้
จ้ะได้จ้ะ
ไปแล้วครับ
สัญญาณมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่นะ แต่ว่าเราอยากให้เห็นภาพเหตุการณ์แบบสดๆว่าตอนนี้เขาก็ลำบากกันอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ
ไปแล้วครับ ครับ
ค่ะได้รูปแล้วเนาะโอเคค่ะ
สวัสดีครับโชคดี
<laughs>
เออถูกตังค์อ่ะ
เก่งมากอ่ะตัวเดินเดินเดิน
ตั้งใจเรียนนะ โตมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูก
คือนี่ซ้อก็ไม่ได้ว่าแบบสุขภาพแข็งแรงแบบดี100%นะแต่ซ้อมาอย่างนี้แล้ว
สงสารเขาขอบคุณมากนะคะโชคดีนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
มัน มันอยากจะลุย มันอยากจะลุยใช่ไหมซ้อ
มันอยากจะช่วยอะไรได้ก็อยากจะช่วยโชคดีนะคะ
อ่า
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
บ้านที่พังนี่เพราะว่า
ค่ะ
เศษปูนแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ครับมันลอยน้ำมามันกระแทก
อืมมันเลยพัง
ใช่ครับมันไม่ใช่กระแทกเฉพาะอาคารบ้านเรือนนะครับมันกระแทกคนแล้วก็ให้คนล้มลงไปแล้วก็ทีนี้ช่วยตัวเองไม่ได้ก็ตายอีกครับ
อืม
ตายหลายคนเลยครับ
ตายเหรอ
ครับได้ฮะ
โอ้ สวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
เปิดเข้ามาเราเอาเนี่ย บอกเป็นยัง ทุกคนช่วยกันเนาะ
ตัวหยุดก่อนหยุดก่อน เลนมันเลนเทเล นี่แค่เท้ามดยังเอาออกลำบาก <laughs> เป็นกำลังใจให้นะคะอ๋อเมื่อกี้เจอพี่เขาละ
สู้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 บใส่เสื้อเลยนะ
ค่ะ
บเปลี่ยนเสื้อเลย
อ่ะ
อ่านะมา
ไปไปไป
ไม่เอ๊ะแต่
เที่ยงละเที่ยงละ อันนี้
ครับโชคดีนะครับ
สาธุค่ะโชคดีนะคะ ซอระวังนะบางอันมันเยอะนะ ซอระวังข้างหน้านะ หลุม ต่างระดับ ตัวหยุดรอซอด้วยตรงต่างระดับอ่ะ
เมื่อวานใครจะเอาบูทสั้นมานะ
เฮียเดี๋ยวข้างหน้า เขาได้เยอะละเดี๋ยวครูจะพาไปข้างใน ว่าบ้านข้างหน้าเขาได้เยอะแล้วเดี๋ยวจะพาไปข้างใน เฮียไปก่อนเลย
เขาพวกนี้หมดแล้วอยู่ไปโน่น
เออเออ พี่เอ็ม เดี๋ยวข้างหน้าเขาได้เยอะกันละเดี๋ยวครูจะพาไปข้างใน
อ่าฮะ
เพราะข้างหน้า เขาอาจจะขอแต่ว่าเขาได้ไปเยอะละครูบอกเราไปข้างใน ใช่พี่มดต้องใจแข็ง
โอ้ยทำไมมันสูง แดงสิวเอง
ไปไหน
ทางนี้ กลับ ไปที่วัด
อันนั้นเข้าไป
เขาขอ ก็
ครับไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าถามว่าทางเข้านอกไม่ใหญ่รถเขาเข้ามาได้
เขาได้ อืมใช่
เข้าใจ
ครับ
เพราะว่าข้างใน ตะกี้ก็คือตอนที่เข้ามาไม่ได้ของ
เพราะว่าบางทีข้างนอก
มันหมดแล้วใช่
แต่ก็
เขาก็อาจจะเอามาก่อน ข้างนอกได้ไปหมดแล้ว ข้างใน ผมเลยอยากให้เข้าข้างในก็ออกมาก่อน
ใช่ใช่
จะหมุนมาหรอกพูดสุดปวดไปยะ มาหรอมา
เบสเบส เบส เบสเบส
ซ้อมาตรงนี้เดี๋ยวเราไปนะ ซ้อน
เขาว่า
ซ้อเห็นใจเห็นสงสารเห็นใจมาก ค่ะ
เขาวิ่งตามเราเลยนะ ยายเขา93แล้วเดินไม่ได้ เขาบอกว่าไม่มีเงินแม้แต่จะกินบางวัน
อืม
เอ้ยสงสารเขาจัง ภัยธรรมชาติจริงๆเลยเนี่ย
หนักอะดูดิเรายังเอารถเข้ามาไม่ได้เลยอะเรายังต้องเดินเข้ามาเลยอะ อันนี้เป็นเห็ดเป็นแบบ เห็นแล้วก็เหนื่อยแทนเนาะ
อืม
นี่เรามาแค่นี้แค่นะ
ใช่
แล้วเขาอยู่ทุกวันนะเขา
แล้วเขาอยู่กันมา40 วันแล้วว่ะ
ยิ่งทหารน่ะ
แล้วที่นั่นอีกอ่ะ
เจ้าหน้าที่ก็หนักมากเลยนะ
ทหารน่ะช่วยสุดๆเลยอ่ะ
ไม่ได้กลับใช่ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องนะ
ของเราแค่เดินไปเดินมานะ
ทหารแบบทำแล้วก็นอนตรงนั้นเลยอ่ะ ห้ามว่าทหารไม่ดีเลยนะ
อันนี้เราเดินมากันนี่เราก็ไม่ได้พกอะไรมากันเลยนะเนี่ย น้ำ
น้ำ ผมถึงบอกว่าเขาต้องกลับหน้าแบบคนกลัวครับ
นั่นน่ะ
น่าจะได้แค่2-4เนาะครับเนาะ
ได้ค่ะครู
เพราะว่าไอ ทีมงานเท่ากันเริ่มนี่กันแล้วครับ
ใช่บางคนไม่เคยลงพื้นที่เลยนะคะครูอันนี้เราเป็นภาษาภาคกลางเนาะเผื่อคนดูไลฟ์จะได้
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ตอนครูรู้ว่าที่มดติดต่อไปอ่ะทีมลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาจะมาช่วยเนี่ยครูรู้สึกยังไงบ้างคะครูมอไซค์
ครับ รู้สึกดีใจมากครับ คิดว่าคุณก็เหมือนกันนะครับที่ว่ายังน้อยก็เราก็ไม่โดนทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยก็มีคนที่ติดต่อมาให้ความช่วยเหลือกับเราครับ
ค่ะ
วันแรกๆที่น้ำท่วม
บางคนเขาอาจจะคิดว่าความช่วยเหลือมาที่โรงเรียนเยอะแล้วหรืออะไรแต่โรงเรียนเอาไปช่วยเหลือต่อด้วยใช่ไหมครู
ใช่ครับโรงเรียนนะครับพอเด็กมารับแบบอย่างใบงานครับโรงเรียนก็จะเอาไปถุงยางชีพที่ทาง ที่เขามาช่วยที่ต่างๆครับก็เอาไปให้เด็กๆให้ผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะเราไปไม่ถึงจริงๆอย่างเงี้ยเราก็มาแค่ส่วนเดียวจริงๆเราก็ไม่ถึงเนาะครูเนาะแต่ว่าคุณครู
ครับ ใช่ครับ
ชุมชนเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ ตัวตรงไปเขาอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
เขาอ่ะคือสามารถที่จะส่งต่อสิ่งที่เราอ่ะอยากจะให้ต่อได้
ใช่ครับ ที่พามาวันนี้นะครับ ไปหาจุดที่มันจุดอับจริงๆครับ
ค่ะ
ที่ทีมเข้าช่วยเหลือยังเข้าไม่ได้อย่างที่เห็นเมื่อกี้คือบ้านบันหลังครับเพิ่งเปิดได้แค่2 วัน
อ๋อ2 วัน
ครับเพิ่ง2 วันเพิ่งเข้าบ้านได้
ก่อนหน้านี้ ทางเข้าไม่ได้ครูก็ยังเข้าไม่ได้เลย
ช่วง ใช่ครับ ใช่ครับท่วมมา40 กว่าวันนะครับเพิ่งเข้าได้ก็เป็น2
ค่ะ
วัน
ซอเดินไหวไหม มางั้นเอาซองมาเดี๋ยวมดไปกับพี่วาม ซอพักก่อนก็ได้ เดี๋ยวมดไปกับพี่วามก็ได้ จะเอาเสื้อไหม ตัวรถ
ฮะ
จะเอาไงดี
เอารถไปเลยอ่ะ
งั้นเราเอารถเข้าไปไว้
โอเค
ได้
ได้
เอาผ้าไปไว้บาง
ค่ะ ได้ค่ะครูเอาผ้าแล้วก็เดี๋ยวหนูเอาป้ายไว้ให้ติดด้วยป้ายหลวงปู่ที่เรามาช่วยเหลือเนาะ ค่ะ
ระวังรถหลัง
อุ้ย เอาไว้ที่ ขับเร็วจัง
เขาไม่ได้สนใจเราเราต้องระวัง
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ย้ายไปเลยเนาะ
หมดตันได้กลางกัน เดี๋ยวไปตรงจุดนั่นดีกว่า
มัวแต่หันมาบ้านชาวบ้านเป็นนั่นเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะ เอาไปเป็น เรียวๆกัน อันนี้ อ๋ออันนี้มา อาชีพใหม่เหรอคะ พี่ถ่ายคนนี้หน่อย ถ่ายแล้ว นี่ให้กล้องใหญ่ถ่ายหน่อย
ตั้งแต่รู้ว่าคนขับแมคโครไม่พอผมก็เลยทิ้งงานที่ร้านมันขายติ่มซำเลย
อันนี้น้องนุ่น น้องนุ่นคือทุกคน ที่มาเนี่ยคือแบบ อยากจะมาจริงๆใช่ไหมน้องนุ่นคือน้องนุ่นอ่ะบอกมดว่าพี่มดเราต้องมานะเราต้องมา
ตอนนั้นเราติดงานพิทักษ์ไทย
ใช่
เขาก็เลยมาไม่ได้แล้วพี่มดก็บอกหนูว่าถึงน้ำจะลงอ่ะมันก็ยังต้องการความช่วยเหลือตอนฟื้นฟูแล้วจริงๆอ่ะหนูมองว่า หนักนะ หนักหนัก คือ เขาพักอาศัยไม่ได้
ค่ะคือตอน
ที่เขาทำงานแล้วเขาต้องกลับมาพักแต่กลายเป็นพักไม่ได้
คือตอนท่วมอ่ะถ้าเรามาเราเหมือนมาเป็นเขาเรียกอะไรมาถ่วงเขาอ่ะบางทีทางเข้าทางออกเนี้ยมดก็เลยคิดว่าให้เจ้าหน้าที่อ่ะเขาทำงานอย่างเต็มกำลังใช่ คือเวลาเรามาเจ้าหน้าที่ก็ต้องแบบไปคอยช่วยเราเงี้ยเราก็เลยว่าแล้วจังหวะเวลาเราด้วยเราก็มาตอนนี้
ใช่เราก็รอรีบเคลียร์งานพิทักษ์ไทยจบปุ๊บก็เลยรีบมาเลย
ใช่ แล้วหลายคนนะไม่เคยลงพื้นที่กันมาก่อนเลยนะ <laughs> เนี่ย บางคนก็มีโรคประจำตัวแต่ว่าทุกคนก็สู้มาก พี่บุญช่วยแก้วใจบุญบอกสู้ๆนะคะทีมงานขอให้ช่วยพ่อแม่พี่น้องอย่างเต็มที่ความหล่อความสวยต้องยอมเปื้อนดิน ควรละค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ดำก่อน ขอบคุณค่ะ นี่ขอกินไอติม
ชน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 
ได้เลย
เดี๋ยวจะปาเข้าไปแต่ท่านนะครับ อาจจะต้องปาทำแล้วเผื่อไปหา
อ๋อได้
เข้าไป
ได้ได้ไปเลยครับแต่ว่าไปจ้ะเดี๋ยวเข้าโรงเรียนก่อนแล้วออกมา
ได้ค่ะ
เอาไว้ก่อน
เออเดี๋ยวไปกับครู
ใช่ไปกับผม
เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับครู
นั่งซ้อนท้ายออกไป
ได้ค่ะ
ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมส่งมันไป
ได้เลยค่ะ นี่
นี่หาตัวมานานนะ คิวว่าง
ครูไอติมเนี่ยเอาเลย
เป็นดาราบอลลีวูดที่บินตรงมา
เดี๋ยวตอนนี้มดขอพักไลฟ์ก่อนนะคะ กับไอติมเย็นๆชื่นใจ นี่นะคะ
เลิกจ้างนะครับ
ของผมอ่ะ
ใช่
เอาอะไรนะ
เอาลืมกันซะแล้ว
ตัวดำอ่ะ
ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้ต่อกันเนาะ
สายบุญเราขอเสียงหน่อย
เอาหมด
หน้าแดงเลย เดี๋ยวอยากไปเปรียบเทียบตอนแรกจังเลยอะหน้าตอนมานะ
เลิกแกะให้หน่อย
ตอนนี้อยากตาบวม ตอนนี้อยากแบบกระโดดลงร้องเพลงทุกครั้งเลยตอนมา
เออเอ๊ะโปรแกรมผาจมเรายังมีอยู่ไหมเนี่ย ฮะโปรแกรมผาจมเรายังมีอยู่ไหมเนี่ย